หากจะกล่าวถึงเกม Dragon Quest Builder 2 นับเป็นอีกเกมหนึ่งจากภาคต่อ ที่คุณสามารถหยิบมันขึ้นมาเล่นได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาควานหาแผ่นเกมภาคแรกมาเล่นก่อน คล้ายๆซีรีส์ RPG ภาคหลักของ Dragon Quest ที่ในแต่ละภาคจะมีเรื่องราวและตัวละครเฉพาะของใครของมัน ที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกับตัวเกม Dragon Quest Builder ภาค 2 นี้ ซึ่งจะบอกเล่าเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากเกม Dragon Quest 2 ภาคหลัก ซึ่งวันนี้มีอะไรนะ Channel จะนำเสนอเรื่องราวของเกม Dragon Quest Builder ภาค 2 นี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรนะ Channel จะเล่าให้ฟัง Dragon Quest Builder ภาค 2 จะกล่าวถึงเมื่อทายาทเอนดริก และเหล่าผองวีรชนผู้กล้า สามารถโค่นกำจัดศัตรูปราบจอมมารฮากร จอมมารแห่งการทำลายล้างอย่างมารอดลงได้สำเร็จ หลังจากนั้นใช่ว่าสันติสุขที่ได้มานั้นจะกลับยืนยาวอย่างที่หวัง เมื่อลูกสมุนของมอนสเตอร์ในนาม Children of Hargon ได้คิดร้ายสืบสานแผนการที่เคยล้มเหลวของฮากรให้สำเร็จอีกครั้ง จึงพากันลักพาตัวเหล่าพลพรรคนักสร้าง builder จากทั่วสารทิศมากักขังเอาไว้ เพื่อไม่ให้สร้างสิ่งใดๆ ขึ้นมาขัดขวางพวกมัน และ builder หนึ่งในนั้นก็คือตัวละครเอกของเรา เป็น builder ฝึกหัดที่ถูกจับมาบนเรือนักโทษ แต่ด้วยความปัญญานิ่มของมอนสเตอร์บวกกับสภาพอากาศอำนวย จึงทำให้เราสามารถหลบหนีออกมาได้ ลอยมาเกยตื้นอยู่ริมชายหาดบนเกาะร้าง พร้อมกับมาลอด เด็กหนุ่มผมดำ ลึกลับ ผู้สูญเสียความทรงจำและกลายเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของสองขั้วคู่ซี้ ที่มีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพัน ส่วนข้อสงสัยในเรื่องชื่อของเด็กชายที่สะกดคล้ายจอมมารนั้น มันคือปริศนาที่พวกเราต้องมาหาคำตอบในเกมกัน ส่วนสำหรับเกาะที่ตัวเราไปติดอยู่นั้นแท้จริงแล้วมันมีชื่อว่า เกาะแห่งการตื่นรู้ หรือ Island of Awakening เกาะเก่าแก่ โบราณ อันเป็นสถานที่สิงสถิตของ builder ในตำนาน แต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียงเศษซากที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง รอคอยผู้ที่จะมามอบชีวิตใหม่ให้กับมัน ซึ่งเราในฐานะ builder ฝึกหัดผู้อ่อนประสบการณ์ จึงจำเป็นต้องนั่งเรือเดินทางรอบโลก เพื่อสั่งสมไอเดีย ฝึกฝนวิชาความรู้ วัสดุแปลกๆที่หายาก แล้วนำสิ่งที่เรียนรู้กลับมา พัฒนาเกาะร้างแห่งนี้ โดยเกาะต่างๆที่เราไปเยือนนั้น นอกจากภูมิศาสตร์ สภาพอากาศไม่ซ้ำกันแล้ว วิถีความเป็นอยู่ของผู้คน ก็แตกต่างกัน เป้าหมายหลักของผู้เล่น ผู้เป็น builder เพียงคนเดียว ที่เหลือรอด คือการยื่นมือเข้าไปพัฒนาบ้านเมืองชุมชนต่างๆ ให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง จนพวกเขาสามารถอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาเราอีกต่อไป ตั้งแต่การสร้างบ้านเมืองที่พักอาศัย แต่งเติมห้องต่างๆ แบบแม่พิมพ์ สร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็น เข้าครัวปรุงอาหาร แม้กระทั่งช่วยทำงานกิจวัตรประจำวันของพวกเขา และสิ่งต่างๆเหล่านี้ พวกเขาก็จะตอบแทนกลับคืนมาเป็นหัวใจที่สามารถสะสมไปยกระดับเลเวลของเมืองได้ และเมื่อใดที่เมืองถูกพัฒนาจนสุด บอส monster ประจำเกาะก็จะโผล่มาหาเรื่อง หวังทำลายเกาะก่อนนั้น Dragon Quest Builder 2 ตัวเกมจะมีกลิ่นอายความเป็น RPG แอบแฝงซุกซ่อนอยู่ ผ่านระบบการสะสมค่า EXP และกำจัด monster มา level up ให้กับตัวละครทำให้ตัวละครยิ่งแข็งแกร่งขึ้น โดยสูตรในการสร้างสรรค์ชิ้นส่วนอาวุธชุดเกราะใหม่ๆ จะมาในรูปแบบการสะสมเหรียญ Mini Medal ซึ่งเกมนี้ไม่ได้ต้องการให้ตัวเอกเป็นผู้กล้า แต่ตัวเอกนั้นจะเป็นเพียงแค่นักสร้าง ข้อดีข้อเสีย ข้อดีของเกมนี้คือเล่นง่าย จะสอนอธิบายจนเราเข้าใจหมดทุกสิ่ง มีกลิ่นอายการเล่าเรื่องฉบับ Dragon Quest ที่ทำให้คุณสมบัติเสพติดการสร้างโลก ส่วนในข้อเสียของนั้น ก็คือสภาพแวดล้อมยังซ้ำกับภาคแรก พอทำเป็นหมดทุกอย่างก็ดูจำเจในฉับพลัน ระบบการต่อสู้ มันไปได้ไกลกว่านี้ แต่อย่าคาดหวังให้มันอลังการ จากเกมเกมนี้ ในส่วนของการจำหน่ายใน Dragon Quest Builder 2 จำหน่ายระบบ PS4 และ Nintendo Switch และนี่คือทั้งหมดของเกม Dragon Quest Builder 2 ที่มีอะไรนะ Channel นำมาเล่าให้ฟัง หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดแต่ประการใด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ